สวัสดีครับผู้ที่สนใจการเลี้ยงหมูป่านะครับวันนี้ผมพามาดูแม่หมู เอามา ฝากผสมนะครับที่คอกก็ไม่ได้มาสักทีวันนี้ก็ คลอดแล้วนะครับ นี่ แม่อาจจะเป็น ยังไงล่ะหมูจี๊ดหมูผสมมาแล้วครับก็ผ่ามาแล้วก็มาฝากผมผสม พ่อพันธุ์เป็นหมูป่าครับด่างได้พ่อนะครับนี่ตัวที่เจ็ดออกมาแล้วเนี่ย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  ผมก็ยังไม่รู้ว่าจะได้กี่ตัวโอ้โหตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่อยู่ ตัวใหญ่อยู่นะลูกจ๋า อ่าออกมาแล้วนี่นี่ เจ็ดตัวแล้วจะได้กี่ตัว มันตัวแม่ไม่ใช่หมูป่านะครับเป็นหมูผสมนะครับอาจจะเป็น เขาเรียกอะไรล่ะ หมู หมูเมยซานหมูอะไรผ่าออกมานะครับจากจากสายเดิมเขา แล้วทีนี้เอา พ่อเป็นหมูป่า นะครับ พ่อเป็นหมูป่า ที่ฟาร์มผมเลี้ยงหมูป่าอย่างเดียวนะครับไม่เลี้ยงหมูผสมตอนนี้แกมาให้ผสมให้ เดือนที่สี่ครับสี่เดือนเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ ลูกลาย ลายมันพ่อนะครับอันนี้ แต่แต่แม่ไม่ใช่หมูป่านะครับแม่ไม่ใช่หมูป่าเป็นหมู ชิด หมูผ่ามาแล้วเหมยซานผ่าหมูจิตหมูดำมานะครับ ผมก็อยากรู้มันจะดุไหมนะครับ ผมไม่เคยเลี้ยงหมู ผ่าละเรานะของผมเต็มที่ก็แปดตัวเก้าตัวนะครับ เป็นหมูป่านะครับ อันนี้สำหรับผู้ที่สนใจนะครับการผ่าเราขายตัวเราไม่ได้ขายหมูประกวดมันอาจจะ เลือดดำมั่งเลือดร้อยมั่งนะครับอันนี้เป็นแม่ หมูจิตหมูดำนะครับ หมูจิตหมู ก็ผ่ามานะครับมันไม่ใช่เลือดร้อย ดูดูออกมาจากรกแล้วครับสี่ตัว สามตัวนั้นออกมาก่อนมันก็ ลุยกินนมแม่มันเลยนะครับหมูจะเป็นลักษณะนี้ ลืมตาปุ๊บกินนมปั๊บลืมตาปุ๊บกินนมปุ๊บนะ ผมก็อยากรู้มันก็จะออกได้กี่ตัว หาเต้านมไม่ถูกเลย นี่ เดี๋ยวจะมีอีกไหมออกมีไหม ตัวที่แปดจะมีไหม อืม ไปสะดือใส่ลูกก็หลุดแล้วนะครับเนี่ย ลึกในหน้า หาเต้าเริ่มเจอแล้วเริ่มหาเต้าเจอแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว เจ็ดตัวนะครับ ที่ผมเห็น ไอ้หลอดจะมีตัวร่องๆอยู่นั่นอืม หรือหมดวะ โอ้ยลูกพี่เจ้าไปก่อนนั่น ข่อยก็ไปสุดนี่เลยดิ รอแล้ว ว่าเป็นลูกพี่ทาเจ้าละบ้าง จะหมดแล้วบ่นี่เนาะโอ้นมออกดีมากเลย อืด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  อืม ปิดเองบ่ เอาอีกสักห้าตัว อือปุ๊บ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  นี่ว่าจะให้ท่านผู้ชมได้ดูหมูออก จาก มดลูกแม่นะครับไม่ทันไม่เห็นจะหมดแค่เจ็ดตัวบ่ เออ อีกไหมน่า เออ เออ เออเอาอีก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  อืมสงสัยจะหมดแล้วครับ เจ็ดตัว ที่เห็น อืมน่าจะได้สักสิบกว่าตัวก็ไม่ได้ อีกนะรู้เอาอีกสักสี่ห้าตัวเร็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 ว ได้ไหมได้ไหมเอา นี่จังหวะนี้ไงไฮไลท์ไง ต้องจังหวะต้องก็แอคละตัวที่แปด นี่นะครับตัวที่แปดจะมีเก้าไหมมีเก้าไหมท้องยังใหญ่อยู่นะ ครับให้ดูกันยาวๆนะแปดตัวแล้วเก้าน้อยเก้าน้อยเก้ามา ปึ๊บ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 ไปลุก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  ได้แปดนะครับตอนนี้แปดตัวแล้ว เก้าไหมเก้าไหมเก้าไหม ไม่เก้าแล้ว ได้แปดตัว ปึ๊บตัวหนึ่งเนาะตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกอีกอีกห้าตัวอีกห้าตัว อืม ไอ้จอยเล็กกับเพื่อนเขาเลยนะครับมีตัวหนึ่ง แปดตัวเองเหรอสิบห้านะ สิบห้านะสิบห้านะสิบห้าสิบห้า สิบห้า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  เด็กอืมถึงสิบไหมเนาะปีนี้ นะครับเราก็มาดูมันจะได้กี่ตัวเนี่ย ได้เยอะ อ่าสงสัยจะได้แปดตัวนะครับ คอกนี้ หรือจะมีอีก อ่าแปดตัวก็แปดตัว เดี๋ยวเราจะกลับมาถ่ายดูให้ใหม่ว่าจะได้กี่ตัวเดี๋ยวผมไปทำธุระก่อนครับผม ขอบคุณสำหรับ การติดตามครับกดซับ อย่าลืมกดกระดิ่งกดแจ้งเตือนนะครับ กดติดตามให้ด้วย ช่องเบิร์ดสามัญชนนะครับฟาร์มหมูป่า นะครับขอบคุณครับ